สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
โรงประมูลนี้ใหญ่มากและแผ่ออกไปยาวสามกิโลเมตร มันถูกแบ่งเป็นสามชั้น ชั้นแรกเป็นที่นั่งธรรมดา ซึ่งมีที่นั่ง เจ็ดถึงแปด หมื่นที่ ส่วนชั้นที่สองเป็นศาลาขนาดเล็กและมีไม่กี่พันหลัง แต่ละศาลาสามารถนั่งได้ประมาณสิบคน ส่วนชั้นบนสุดเป็นศาลาขนาดใหญ่และมีเพียงร้อยหลังเท่านั้น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสงวนไว้สำหรับทั้งสิบสามตระกูลและผู้มีอิทธิพลอื่นๆเจียงอี้และคนอื่นๆเดินผ่านตรอกยาวและมาถึงศาลาหมายเลขห้าห้าห้าของชั้นสอง และเมื่อพวกเขาเข้าไปข้างในเจ้าหน้าที่ก็อธิบายว่าแขกผู้มีเกียรติ อาคมยับยั้งของศาลานี้เป็นระดับสูงและแม้แต่ขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดก็ไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลของท่านได้ เราจะเก็บข้อมูลของท่านเป็นความลับอย่างเคร่งครัดขอรับ ท่านสามารถถ่ายเทแก่นแท้พลังลงไปในลูกแก้วเพื่อตะโกนออกมาในช่วงประมูลได้ และเสียงที่ถูกส่งออกไปจะเปลี่ยนไปตามอาคมและจะไม่มีผู้ใดจำเสียงของท่านได้ แต่แน่นอนว่าหากท่านไม่ต้องการเปลี่ยนเสียง ท่านสามารถตะโกนได้ด้วยการเสริมแก่นแท้พลังก็ได้ ทุกสิ่งที่ท่านประมูลจะต้องจ่ายตามราคาศิลาสวรรค์ที่ตกลงกันได้ หากท่านไม่ชำระเงินจะถือว่าท่านได้ทำการประมูลหลอก และไม่เพียงแต่สินค้าที่ท่านประมูลจะถูกริบแล้ว ท่านยังต้องจ่ายศิลาสวรรค์หนึ่งร้อยล้านก้อนด้วย นี่เป็นกฎของการประมูลและข้าขอให้ท่านโปรดเข้าใจด้วย เจียงอี้นั่งอยู่ในศาลาและเห็นว่าศาลาถูกผนึกอย่างสมบูรณ์ มีไข่มุกเรืองแสงอยู่ที่มุมผนังซึ่งมันทำให้สว่างมาก ในนั้นมีลูกแก้วอยู่ข้างในซึ่งสามารถเห็นการประมูลทั้งหมดได้อย่างชัดเจนทำให้สะดวกยิ่งขึ้น เฉียนว่านกั้วนพยักหน้าและให้บริกรจัดแจงอาหารว่างก่อนที่จะเปิดใช้อาคมยับยั้ง ข้อจำกัดของห้องนี้ทรงพลังจริงๆสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่สามารถขยายออกไปได้เลย เจียงอี้ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์กวาดสถานที่และพยักหน้าเบาๆเขาปลดปล่อยญาณศักดิ์สิทธิ์ออกมาก็ยังไม่สามารถสำรวจด้านนอกได้ เขาจึงลองเข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์และคราวนี้เขาก็รับรู้ถึงสภาพแวดล้อมภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ แต่เขาก็ไม่กล้าสำรวจไปทั่วได้อย่างประมาทเนื่องจากมีผู้มีอิทธิพลมากเกินไปในการประมูลวันนี้ ลูกแก้วนั้นลึกลับมากและมันสามารถเห็นภาพด้านนอกในโรงประมูลทั้งหมดได้ แม้แต่เสียงด้านนอกยังถูกส่งผ่านลูกแก้วมาได้อย่างชัดเจน ซึ่งทำให้ทุกคนตื่นเต้นมากเมื่อมองไปที่ลูกแก้วนั้น เจ๊ใหญ่กระพรวนกังวานน่าจะอยู่ศาลาชั้นบนใช่ไหมนะ ข้าสงสัยจริงๆว่านางอยู่ศาลาไหน เจียงอี้ขมวดคิ้วมันไม่สามารถตรวจสอบข้างในได้และเขามองเห็นแต่ตัวเลขด้านนอกเท่านั้น ไม่มีผู้ใดรู้ว่าศาลาตระกูลหนานกงอยู่ที่ศาลาใด และถึงแม้ว่าเจียงอี้จะรู้ แต่เขาก็ไม่กล้าตามหานางอย่างประมาทอยู่ดี หวงฝูเทาเทียนนั่งอยู่ด้านล่างจริงๆหรือ เจียงอี้มองเข้าไปในลูกแก้วและพบว่าด้านเวทีประมูลแถวแรก ผมสีเขียวของหวงฝูเทาเทียนนั้นโดดเด่นมากและเจียงอี้ก็สงสัยไม่ได้ หากไม่พูดถึงสถานะของหวงฝูเทาเทียน แม้ว่าเขาจะไม่มีสถานะใดๆก็ตาม แต่เขาก็มีศิลาสวรรค์มากมายและน่าจะเช่าศาลาได้ไม่ใช่หรือ ลูกพี่ เฉียนว่านก้วนเองก็ยังมองไปที่หวงฝูเทาเทียนและถามด้วยความสงสัยว่า หวงฝูฉีและคนอื่นๆของตระกูลหวงฝูมีผมดำใช่ไหม แต่ทำไมหวงฝูเทาเทียนถึงมีผมสีเขียวกันล่ะ ข้าจะไปรู้ได้อย่างไรกันล่ะ เจียงอี้ส่ายหัวแล้วพูดว่า บางทีเขาอาจจะฝึกฝนวิชาพิเศษบางอย่างหรือไม่บางทีแม่ของเขาอาจมีเชื้อเผ่าพิเศษบางอย่างก็ได้ เมื่อพวกเขาพูดคุยกันอยู่ผู้คนนับไม่ถ้วนก็เข้ามาในห้องโถงและที่นั่งเกือบครึ่งหนึ่งของ แปดหมื่น ที่นั่งก็เต็มแล้ว ด้านล่างส่งเสียงจอแจขณะที่ทุกคนกำลังตัดสินใจว่าพวกเขาจะซื้อสมบัติแบบใดบ้าง ตระกูลซือถูได้ประกาศแล้วว่าการประมูลครั้งนี้จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ หลายตระกูลที่ไม่ได้มั่งคั่งมากนักก็ยังจ่ายศิลาสวรรค์ ห้าพัน ก้อนเพื่อเข้ามาชมการประมูลนี้ให้ได้ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ที่นั่งด้านล่างก็เกือบเต็มแล้วและการประมูลก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ มีเสียงชายชราดังขึ้น ทุกท่านโปรดเงียบก่อนการประมูลกำลังจะเริ่มแล้ว ช่วยเชิญแม่นางอีเนียนของตระกูลเราขึ้นมาที่เวทีเพื่อเป็นเจ้าภาพการประมูลครั้งนี้ที ทุกคนตกตะลึงขณะที่ดวงตาของนายน้อยเป็นประกายขณะที่พวกเขาปรบมืออย่างสิ้นหวัง ซือถูอีเนียนเป็นสตรีอันดับหนึ่งของตระกูลซือถูและนางเป็นเจ้าภาพการประมูลครั้งนี้จริงๆแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีเงินซื้อสมบัติใดๆแต่มันก็คุ้มค่าแล้วที่จะได้เชยชมสตรีอันดับหนึ่งของตระกูลซือถู หญิงสาวในชุดสีแดงเดินขึ้นไปบนเวทีจากด้านหลัง นางอายุเพียงสิบหกปีแต่มีเรือนร่างอันบอบบางและสมบูรณ์แบบ นางสวมชุดสีแดงเพลิงและผมของนางถูกมัดเป็นแบบหลิงหยุน เป็นทรงผมแบบจีนโบราณลิงยุนสไตล์ และประดับประดาด้วยเพชรพลอยติ่งหูของนางถูกห้อยด้วยอัญมณีสีแดงสองเม็ดขณะที่คอของนางมีสร้อยไข่มุกสีชมพู นางดูเปล่งประกายและงดงามมากส่วนที่งดงามที่สุดในซือถูอีเนียนคือขาเรียวๆและบั้นท้ายของนางตามอายุของนางแล้วนางน่าจะยังเป็นสาวพรหมจรรย์อยู่ซึ่งบั้นท้ายของนางไม่น่าอวบอิ่มได้ถึงเพียงนี้ แต่บั้นท้ายของนางกลับดูดีเป็นพิเศษและเมื่อบั้นท้ายของนางสั่นในขณะที่นางเดินมันก็ทำให้ดวงตาของผู้ชายมากมายแทบจะถลนออกมาแล้วซือถูอีเนียนยังเด็กแต่นางกลับมีกลิ่นอายที่ไม่ธรรมดา เมื่อนางเดินไปที่กลางเวทีนางก็นำแขนไปพาดไว้ที่ท้องแล้วคำนับจากนั้นนางก็ยิ้มจางๆก่อนที่จะพูดว่าข้ามีนามว่าซือถูอีเนียนและข้าโชคดีนักที่ได้เป็นเจ้าภาพการประมูลในวันนี้ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนักที่ได้มาอยู่ร่วมกับผู้อาวุโสและวีรบุรุษของเผ่าเทพประธานในที่แห่งนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าจัดการประมูล และหากข้าทำผิดพลาดประการใดข้าขออภัยทุกท่านด้วย ซือถูอีเนียนมีเสียงที่ไพเราะมาก และเมื่อมันเสริมกับรอยยิ้มของนาง มันก็ทำให้ชายหนุ่มมากมายหลงอยู่ในภวังค์ เอาละเราขอเริ่มเปิดการประมูลอย่างเป็นทางการ ซือถูอีเนียนอายุเพียงสิบหกปีก็จริง แต่นางไม่มีอาการตื่นตระหนกเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คนบนเวทีเลย และเมื่อนางโบกมือ หญิงสาวสองคนที่สวมชุดเปิดเผยก็นำเงาจันเสี้ยวขนาดยักษ์ออกมา มันเป็นสีทองเข้มและเปล่งประกายกลิ่นอายเรียบๆไม่มีเครื่องตกแต่งอะไรมากมายแต่มีกลิ่นอายของมันมากอยู่ มีลวดลายลึกลับอยู่บนเงานั้น และแม้แต่คนโง่เขลายังรู้ว่านี่เป็นสมบัติล้ำค่า ผู้คนที่รอบรู้ต่างสูดหายใจเข้าลึกๆแม้แต่เจียงอี้ที่อยู่ในศาลาก็ยังหดตาลง การประมูลครั้งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆ และแค่รายการแรกก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงแล้ว ข้าคิดว่าทุกท่านที่นี่คงเห็นว่าเงาจันเสี้ยวนี้วิเศษเพียงใด ใช่แล้วมันคือสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝง ซือถูอีเนียนยิ้มเบาๆขณะที่ดวงตาอันงดงามของนางจะกระพริบก่อนพูดว่า เงาจันเสี้ยวนี้เรียกว่าเงาสยบโลกา เราจะเริ่มการประมูลที่ศิลาสวรรค์หนึ่งร้อยล้านก้อน ทุกๆการประมูลจะต้องไม่ต่ำกว่าศิลาสวรรค์ห้าสิบล้านก้อนเจ้าค่ะ เงาสยบโลกา สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงนั้นไม่ได้มีให้เห็นทั่วไปและมันจะเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้โดยรวมอย่างแน่นอน ขอบเขตเทียนจุนหลายคนมีดวงตาที่ลุกโชนและราคานั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่น่าแปลกที่ไม่มีคนจากชั้นสองและชั้นสามเสนอราคาเลย ห้าร้อยล้าน หกร้อยล้าน หนึ่งพันห้าร้อยล้าน หลังจากที่ผู้อาวุโสคนหนึ่งที่ชั้นหนึ่งเรียกราคาสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านก้อน ทุกคนที่ชั้นหนึ่งก็เงียบสนิทศิลาสวรรค์ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านก้อนเป็นราคาที่สูงเสียดฟ้าสำหรับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนทั่วไปและไม่มีผู้ใดสามารถจ่ายศิลาสวรรค์จำนวนมากขนาดนั้นได้ เว้นแต่เขาจะเป็นหัวหน้าของกองโจรภูเขา สามพัน ล้าน มีเสียงผู้เยาว์ดังขึ้นจากศาลาที่เจ็ดของชั้นสาม เสียงนี้ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปและทุกคนจำเสียงนี้ได้และเห็นได้ชัดว่ามันคือเสียงของนายน้อยตระกูลลู่ ลู่หลินซือถูอีเนียนยิ้มออกมาและเหลือบมองไปยังศาลาชั้นสามและหัวเราะเบาๆ นายน้อยหลินใจกว้างจริงๆ มีผู้ใดอยากประมูลอีกหรือไม่หากไม่มีแล้วง้าวสยบโลกานี้จะเป็นของนายน้อยหลิน สามพันหนึ่งร้อย ล้าน ในตอนนั้นเองก็มีเสียงเฉื่อยๆดังขึ้นมาจากศาลาชั้นสอง เห็นได้ชัดว่าเสียงนี้ถูกเปลี่ยนไปด้วยอาคมยับยั้ง และเมื่อดวงตานับไม่ถ้วนหันไปมองที่เสียงนั้นโดยสัญชาตญาณ พวกเขาก็เห็นเพียงศาลาที่ปิดสนิทและมองเห็นเลขเพียงสามตัวเท่านั้น ห้าห้าห้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ